เก๋
โรร่าเนี่ยเต็มใจคนเดียวเลย ว้าวแก๊งแดง
อ่ะคิกคิกเลยคิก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 
เออชอบ
ยูนิคอร์น
เออเอาไหว้ไหว้ไหว้เอาไหว้ไป
ก็เอาไอ้น้องถ่าย
พอ
เอาไป อ่ะคิกคิกเลยคิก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 
เออชอบ
ยูนิคอร์น
เออเอาไหว้ไหว้ไหว้เอาไหว้ไป
ก็เอาไอ้น้องถ่าย
พอรอไปต่อหน้า
อันนี้ไหว้ไปหาแม่
มาเร็ว
หาแม่
มาเร็วมาเร็ว
ถ่ายเลยนะ
ดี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 
แก้ลอยตัวแก้ลอยตัวโชว์แก้ลอยตัวโชว์แก้ลอยตัวโชว์
ยิ้มยิ้ม
เออ